เดือนนี้เป็นเดือนที่สตูขาดทุนเยอะมาก ผมคงต้อง เลิกจ้างพวกพี่ก่อนอะ
พี่อาจจะใช้เยอะไปจริงๆก็ได้ดรีมเวิลด์ก็สี่พันแล้วอ่ะ
มึงก็ใช้กับกูมึงจะมาพูดอย่างนี้เพื่ออะไรวะไอ้สัส
อ้าว
เมื่อกี้ก็พูดอยู่หลายรอบนะฮะเป็นอะไรนักหนา
ก็ร่วมกันเฮ้ย
เป็นอะไรนักหนา
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในช่อง jasmio channel เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่อง jasmio channel นะครับผม <laughs> วันนี้เป็นวันพิเศษมากเลยนะครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมตื่นเช้าก่อนที่ทีมงานจะมาทำงานนะครับทุกคนครับที่ผมตื่นเช้าคือไม่ใช่อะไรนะครับผมแบบโอ้โหแบบได้รับข้อความจากบนสวรรค์นะครับจากสักรินดาวร้ายนะครับเขาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยมาแกล้งทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆชาว jasmio channel ทุกคนนะครับคือแบบบอกว่าอยากเห็นทีมงานใหม่ชุดนี้เป็นพิเศษนะครับทุกคนครับคือวันนี้ผมก็เลยจะทำตามคำขอที่ทุกคนนั้นได้ร้องขอมานะครับผมโปรดเรียกผมว่าพระเจ้า แผนการของผมก็คือว่า ผม จะยุบสตูครับ <laughs> ยุบก็บ้าแล้วนะทุกคนนะครับผมไม่ได้ยุบสตูทุกคนผมจะแกล้งทีมงานนะว่าผมจะไล่ออกซึ่งมันมีอยู่หลายๆทีมงานเนี่ยหลายๆคนมากที่เขาเนี่ยใช้งบประมาณจนมากจนเกินไปนะทุกคนนะมันก็เลยทำให้บอกว่าสตูเราเนี่ยไม่สามารถเดินไปต่อได้นะครับน้องๆคือวันนี้พี่จะดัดนิสัยทุกคนเลยนะครับผมทุกคนทีมงานทั้งหมดห้าคนพี่จะดัดนิสัยให้หมดเลยนะครับพี่จะไล่ออกแล้วแล้วเราจะมาดูปฏิกิริยากันดูนะครับว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะผมว่าถ้าแบบเอออยู่ๆสตูแม่งจะเจ๊งแล้วอย่างเงี้ยอยากให้มันมีความรู้สึกอยากให้มันเจ็บมากมากมากนะครับคือทุกคนคือมันก็ใช้งบประมาณเยอะเกินไปนะผมก็จะดัดนิสัยทีมงานกันนะฮะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะครับทุกคนครับใครอยากให้ผมแกล้งใครเป็นพิเศษนะครับหรืออยากให้ผมแกล้งอะไรแบบแบบอะไรแบบนี้เป็นพิเศษนะคอมเมนต์เข้ามานะครับผมผมขอคลิปนี้สักสองหมื่นไลค์นะทุกคนนะโอเคดูคลิปของเราเลยเดี๋ยวผมขอไปเตรียมกล้องนะเดี๋ยวจะได้เวลาทีมงานจะมาแล้วนะผมโอเคเราไปรอดูตอนทีมงานมาเลย go เบาๆนะอย่าให้มันจับได้
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถึงกันกี่โมงเนี่ย
ลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยนี่
เอาดี
ทุกคนครับทุกคนตอนนี้นะครับทีมงานของผมเดินทางมาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไปแกล้งทีมงานเดี๋ยวเราต้องทำท่าแบบเอ๊ะผมต้องแอคแบบไหนนะผมต้องทำท่าแบบ อืม หรือว่าผมต้องทำหน้าตาน่าสงสารครับทุกคนคือผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะทำปฏิกิริยาหรือหน้าตาของผมแบบไหนดีนะครับโอเคเดี๋ยวขอเรียกสักกลินแป๊บนึงนะ <laughs> ผมรู้แล้วว่าผมต้องทำไงกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber กันด้วยนะทุกคน ไปแกล้งทีมงานกันเลย
One hour later.
เอ
ทำไมกูมันหน้าเหมือ่นพี่กิจขนาดนี้วะ
อ ทุกคนครับขอคุยด้วยหน่อยดิ พี่เบสพี่นนท์ครับพี่ไม้ครับพี่อันครับ
เรื่องไปพัทยาเหรอ
ไม่ใช่อะพี่เออผมอยากจะคุยกับทุกคนอยู่ไอ้เรื่องพี่ไม้ยังกินอยู่เหรอเออผมผมขอคุยกับทุกคนหน่อยนะครับอยากให้ทุกคนช่วยหยุดทำงานก่อนนะ ให้เรียบร้อยเลยพี่
โอ้ย
มีใครฟังกูบ้างไหมเนี่ย
โอเคเอ่อ
เฮ้ยทุกคนมันซีเรียสจริงนะ
หืม
มันเป็นเรื่องซีเรียสจริงๆ
อ้าว
คือผมจะบอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับเราทำงานด้วยกันมาเนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่สตูขาดทุนเยอะมากเพราะว่าการใช้งบประมาณของทุกคนเรื่องยอดวิวเรื่องอัลกอริทึมเรื่องคนดูก็ลดลง อย่างมากลดลดลงจนตอนนี้มันมีผลกระทบกับหลายอย่างด้วย ผมเกรงว่าเดือนหน้ามันอาจจะไม่มีงบประมาณที่จะทำให้เรานั้นได้ไปทำอะไรอย่างอื่น
ซีเรียสไหมเนี่ย
ซีเรียสพี่ โคตรซีเรียสเลยฮะ
ก็ต้องลดงบประมาณน่ะหรอ
เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ผมพยายามที่จะแบบดึงให้ให้นานกว่านี้แต่ถ้าผมจะพูดกับพวกพี่ตรงๆว่าพี่จะโกรธหรือไหม
ก็ลองพูดมา
พูดมาได้ครับ
คือผมจะบอกว่าผมคงต้อง เลิกจ้างพวกพี่ก่อนอะ มันไปต่อไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้อำเลย มันไปต่อไม่ได้จริงๆดูดิทั้งเรื่องยอดวิวเรื่องงบประมาณพี่นนท์ก็ใช้งบเยอะเกินกำหนดเกิน ยอด เยอะมากเยอะมากๆโอ้เดือนที่แล้วก็ใช้ไปตั้งเท่าไหร่พี่นนท์ใช่ไหมพี่ไม้กับพี่นนท์ก็เท่าไหร่ ใช่อุปกรณ์เราอีกอะอุปกรณ์เราก็ลงทุนกันเยอะมากเราคงร่วมงานกันได้ถึงแค่สิ้นเดือนอะผมคงมีเงินจ้างพวกพี่ได้เท่านั้นอะผมก็เครียดนะผมก็พยายามนอนคิดหลายวันไม่รู้จะแบบคุยกับพวกพี่ยังไงดีอะ
เพิ่งเข้ามา
อยู่ได้เดือนเดียวปิวเลย อยู่ตั้งแต่เดือนแรก
ยังไม่ถึงเดือนก็ไปแล้ว
นั่นแหละ เออผมก็เซ็งเนี่ยตอนนี้ผมก็เซ็งเนี่ยคือผมไม่รู้จะทำไงแล้วอะแต่คือผมคงต้องเลิกจ้างจริงๆอะพี่มันไปต่อไม่ได้แล้วจริง คือแบบเครียดนะพี่คือ โอ้พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าแบบผมเครียดขนาดไหนอะ ขอบคุณมากพี่ที่ร่วมงานกันมาขอบคุณที่ช่วยกันนะก็ระหว่างนี้ก็หางานกันก่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะพี่ ขอตัวนะ
แล้วเรื่องเงินจ่ายยังไง
เดือนนี้ผมคงไม่มีจ่ายแล้วพี่
หายเลย
เครียดเลยกู
งงตึ๊บ งงเลย
ผมหางานมาเป็นสิบสิบที่เลยนะครับเนี่ย
เพิ่งได้ทำงานที่แรก ปีหัวเราะอะ
ยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย
เพิ่งเช่าหอไงแล้วก็เพิ่งจ่ายค่านู่นค่านี่แล้วก็เด้งคืออะไรอ่ะ
โทษนะพี่ ไม่ผมขอไปกินหน่อยนะวันนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ผมขอ ขออะไรนะ ครับ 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 ขอบคุณครับ
ครับ
อะไร
เออ
โอ้
ถ้าสิ้นเดือน เราไม่ได้เงินนี่
ก็แย่อยู่อะเพราะว่า บ้านไกลอะเราแล้วค่ารถมานี่ก็
ค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าทางด่วน
เขาแกล้งเราปะวะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่น่าจะแกล้งนะดูจากหน้ามอสแล้วอะ
พี่เจียรู้เรื่องนี้แล้วบอกครับเนี่ย
ก็น่าจะรู้แหละ
เขาคุยกันแล้วแล้วแบบเขาให้มอนมาคุยหรือเปล่า คงไม่กล้าพูดทั้งสองคนนะ หรือผมใช้งบประมาณเยอะไปวะพี่
ใช้ไปเท่าไหร่แล้วที่ผ่านมา
ประมาณสี่ห้าหมื่น
แต่เดือนนี้ก็ใช้จ่ายเยอะนะโน้ตบุ๊กสองตัวคอมหนึ่งตัว ร่วมแสนนะพี่
นี่
เขาก็คงจะเครียดแหละเพราะก็รับครีเอทีฟมาด้วยเดือนเนี้ย
แต่หลักๆพี่ก็ ใช้งบเองอะ
ที่แน่ๆผมว่ามันก็เยอะตรงคอนเทนต์แหละครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็ตามพี่นะพี่นนท์เพราะผมให้พี่นนท์ตัดสินใจนะเรื่องงบเรื่องอะไรเงี้ยผมก็ตามพี่แหละผมก็ไม่อยากไปขัดใจไง
พี่นนท์เป็นคนคิดใช่ไหม
ก็หลักๆก็ช่วยกันคิดแหละครับแต่หลักๆผมจะให้คอนเทนต์ไปทางเขาก็ให้เขาเต็มที่อ่ะ
เอิ่ม มึงโทษกูปะเนี่ย
ไม่ได้โทษก็ผมก็แค่พูดเนี่ยครับพี่ผมก็แค่พูดผมไม่ได้โทษพี่เลย
เราก็ใช้ด้วยกันหมดนี่ปะวะ
มันก็ใช่พี่แต่หลักๆแล้วผมเป็นคนให้พี่ตัดสินใจไง
แต่ทุกครั้งที่เสนอไปก็ผ่านมอสตลอดนะ พวกงบอะไรอย่างเงี้ย มอสก็ต้องเป็นคนอนุมัตินะพี่ก็ไม่ได้แบบถือเงินมอสก็ต้องเอาเงินมาให้เราถูกปะ
มอสมันอาจจะไม่อยากพูดนะพี่มันก็ต้องรู้ตัวเองเปล่าพี่ว่าใช้งบมากไปหรือเปล่าในแต่ละคอนเทนต์อ่ะ แต่ที่มอสไม่พูดอ่ะพี่ก็ต้องรู้ตัวว่าว่าว่ามันใช้เยอะไปหรือเปล่าอ่ะ
แต่มึงกับกูก็ใช้ด้วยกันปะวะ
ผมก็เข้าใจแต่หลักๆผมให้พี่ตัดสินใจไง get feel ใช่ไหมผมก็ไม่อยากขัดพี่ไง
ไม่แต่เราก็ใช้ด้วยกันไงประเด็นอะ
ก็ใช่แต่หลายอย่างผมก็ห้ามพี่แล้วไง
ฮะ
พยายามแบบให้ save งบอ่ะ
เราก็ใช้ด้วยกันนะไม้ไม้ก็คิดอยู่กับพี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริง
ไม่ผมรู้เว้ยพี่แต่ว่าพี่อ่ะดูมอสบ้างนะว่ามอสโอเคไหมทุกครั้งที่มอสพูดมอสอาจจะเก็บก็ได้นะพี่ที่แบบอนุมัติให้อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยพูดกัน
แต่ที่มอสมันไม่พูดอ่ะมันอาจจะไม่อยากบอกพี่ก็ได้นะเว้ยเรื่องที่ใช้งบเกินอ่ะพี่อาจจะใช้เยอะไปจริงๆก็ได้อ่ะ get feel ใช่ไหมพี่ใช้แต่ละคอนเทนต์อ่ะอ่ะดรีมเวิลด์ก็สี่พันแล้วอ่ะสี่ห้าหกพันแล้ว
มึงก็ใช้กับกูมึงจะมาพูดอย่างนี้เพื่ออะไรวะไอ้สัสฮะ
เฮ้ยใจเย็น
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
ฮะ มึงพูดอะไรนักหนาวะ
ผมก็บอกพี่แล้วไง
ฮะมึงก็ใช้กับกูมึงก็คิดกับกู
แยกใจเย็นเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
มึงอย่ามาโทษดิฮะ
ก็ไม่ได้โทษไงยังไม่ได้พูดเลยว่าจะโทษอ่ะ
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อกี้ก็พูดอยู่หลายรอบแล้วฮะ
เฮ้ยไม่ไม่ เฮ้ยใจเย็น
ตัวเองงบตัวเองก็ใช้เอง
เป็นอะไรนักหนา ฮะเป็นอะไรนักหนา
เฮ้ยทะเลาะอะไรกันเนี่ย
เป็น อะไรนักหนาเป็นอะไรนักหนา
ทะเลาะอะไรกัน
ผมไม่ได้โทษอะไรเลย
ก็หมอ เมื่อกี้พูดอยู่
ผมพูดให้พี่คิดไงพี่ต้องคิดไง
มึงอะต้องคิดมึงต้องคิดไม่ใช่กู
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นนั่ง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 คุยกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่ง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 
มันเรื่องอะไรกันพี่งงไปหมดแล้วตอนนี้
ไม่เมื่อกี้มอสลงมาแล้วก็คุยกันเรื่องงบประมาณมันไม่พอก็จะปลดพนักงาน
ก็เพราะพี่ใช้ไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรนักหนา
เฮ้ยใจเย็นก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
อะไรเฮ้ย
เย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะ
ใจเย็นๆนั่งลงนั่งลงมนนั่งลงเอ๊ะ
ใจเย็นเลย
ใจเย็นใจเย็น
นั่งลง เรื่องอะไรเนี่ยพี่หาน
ไอ้อ้วนมันโทษผม
เฮ้ย
ผมไม่ได้โทษเลยเลย
ใจเย็นๆแล้วเรื่องอะไรเนี่ยไม่เข้าใจขอพูดทีละคนได้ไหมอ่ะพี่หานพูด
ก็คือมอสมาประชุมใช่ไหมประชุมบอกว่างบบริษัทตอนนี้ก็คือไม่พอจ่ายไม่พอจ่ายจ้างพนักงานทั้งหมดเนี่ยแหละแล้วก็ยอดวิวก็ตกอัลกอริทึมมันก็แกว่งอะไรมันแบบมันดูแย่ไปหมดเลยก็เลยจะไล่ออกทั้งหมดเลย
ไล่ออกอะไร
ผมเพิ่งมาทำงานได้เดือนเดียวนะพี่
แล้วก็เรื่องการใช้งบพ็อปอีกที่ไปหานู่นนี่นั่นดีเวอร์ก็ใช้เยอะอะไรก็เยอะ
คอมด้วยพี่ คอมก็เพิ่งซื้อมาสามเครื่องรวมแสนเลยอะครับ
ไม่ใจเย็นๆ
เฮ้ยใจเย็น
เออ
ไม่ต้องร้อง
ยอดตกอะไร งบปริมาณไม่มีมอสยังไม่เห็นคุยอะไรกับพี่เลยดูยอดจัสมินขายได้เยอะขนาดนี้จะยุบเยบอะไร
เอ้า
อ่ะ
พี่ว่าโดนไอ้มอสแกงกันหมดนี่ละพูดจริง เพราะว่าปกติมันมีอะไรมันก็ต้องพูดพูดกับพี่ถูกต้องปะปรึกษาพี่แต่นี่ไม่เห็นมันพูดอะไรเลย
เขาอาจจะยังไม่บอกพี่หรือเปล่า
ไม่พี่ปกติมีอะไรคุยกันตลอดพี่ว่าโดนแกงละ
ว่าละ จริงจังมะเนี่ย
จริงอันนี้พูดจริงมันไม่ได้คุยอะไรกับพี่เลย
อะไรกันครับเนี่ย
เงินก็อยู่ที่พี่หมดเวลามันจะไล่ใครออกหรือมันจะทำอะไรมันก็ต้องถามพี่มันก็ต้องผ่านพี่ทุกคนอ่ะมันไม่เคยได้บอกไม่เคยได้เล่าอะไรให้ฟังเลยเจียนนั่นแหละเป็นคนอนุมัติอ่ะโดนแกงกันหมดทุกคนนี่ละ พูดจริง เงินอะไรก็อยู่ที่พี่มันจะเอาไปจ่ายได้ไงงบหมดอะไรก็เงินอยู่ที่พี่หมดอ่ะ
อ๋อ
โดนแล้วใช่ไหม
เอาแล้ว
นี่คือเราโดนแล้วใช่ไหม
จริงใช่ไหมพี่
จริง
ผมไม่โดนไล่ออกเลยพี่
ไม่โดนแล้ว หรืออยากออกจริงๆอ่ะ
ออก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
เอาไงกันต่อดีเนี่ยแล้วมันไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
ดูพี่เดินไปไหนก็ไม่รู้แล้วอะ
เออโดนกันละ ไอ้มอสมันก็แค่แอคมาดูงานนั่นแหละโดนมันแกงมากๆเลยพูดจริง
ผมขอโทษนะพี่เมื่อกี้
โอเค กูก็ใจร้อนเหมือนกันโทษ
แล้วเอาไงต่อดีวะพี่
โดนเล่นแล้วล่ะ โดนหมดเนี่ยล่ะ
อ่ะทุกคนต่อไปนี้อยู่ปกตินะแล้วถ้าไอ้มอสมันมาเมื่อไหร่นะขอมันลาออกทุกคนเลย โอเคไหม
แผนซ้อนแผนนะพี่
เออ ขอลาออกหน้าซื่อๆเลย
แล้วเขาจะไม่
ไม่ต้องผ่านพี่โอเคนะแยกย้ายกันทำงาน
ครับ
A few minutes later.
อ้าว ตัว ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่แพ็คของเราวันเนี้ย
เดี๋ยวค่อยแพ็ค
อ๋อ
ไปไหนมา
ไปไปเดินเล่นมาไอตอนแรกตัวบอกว่าจะไม่ลงมาทำงานข้างล่างไง
เขาจะลงมาทำไมอ่ะ
อืมผมไม่ไหวแล้ว
นะ ขอ ลองครับไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้
ไม่ต้องให้เงินเดือนก็ได้
พี่ไปไหนกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นก่อนเดี๋ยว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 คืออะไรคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน
พี่บอกว่าพี่งบไม่พอจ่ายผมก็จะออกให้พี่ก็ได้
ก็ให้เขาออกไปดิวะก็ไหนๆงบก็ไม่พอแล้วไม่ใช่เหรอเปลืองงบจะอยู่ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทุกคนผมผมจะบอกว่าผมแกล้งเล่นเฉยๆ มีคนในคอมเมนต์บอกว่าอยากให้แกล้งทุกคนไม่ได้ออกจริงไม่ได้ออกจริงเฮ้ยตลก
แต่แต่ก็ใช้งบเปลืองจริงๆนะ
มัน มันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
นี่คือเรื่องตลกเหรอ
หน้าขำนะมอส เอาพี่มาหาเงิน
เขาไม่รู้ด้วยละ
เฮ้ยตัวแต่เขาไม่เฮ้ยผมถ่ายคลิปจริงๆนะเนี่ยตัว
เรื่องอย่างนี้ใครล้อเล่นกันที่ไหนมันเป็นเรื่องของความรู้สึกเขาก็จะไม่อยู่กับตัว
เอาตัวตัวตัวก็ เอ้า